สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel ทุกคนไม่ได้เจอกันมาแบบเป็นเดือนเลยนะ วันนี้ตุ๊กตาก็กลับมาแล้วนะคะ กับคลิป reaction อีกแล้วทุกคน ก็คือวันนี้นะคะ พี่มาร์คของเราก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งปล่อยเหมือน ถือเป็นการปล่อยเพลงโซโล่หลังจากที่หมดสัญญาเป็นคนสุดท้ายเนาะชื่อเพลงว่า Last Breath Last Breath นะคะ อ่านถูกปะวะเนี่ย อ่านผิดอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนแบบลมหายใจสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย ก็ตื่นเต้นมาก ทุกคนจะบอกว่า teaser ตั้งแต่แบบปล่อยออกมาวันแรกอะ teaser รูปภาพ teaser แบบ MV ก็คือดีไม่ไหว อยากได้บัมมากแต่แบบ พี่มาร์คไม่ขายอะเสียดายมาก รูปดีจริงๆทุกคน ทุกคนเห็นก็เห็นกันใช่ปะ เลิศ ก็รอที่จะฟังเพลงเต็มๆไม่ไหวแล้ว คือเพลงปล่อย มาเมื่อคืนใช่ไหม น่าจะเที่ยงคืนป้าปล่อยให้ฟังแต่ว่าตุ๊กตายังไม่ได้ฟังเนาะ แล้วก็มาปล่อย MV ตอนเที่ยงวันของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตุ๊กตาก็ยังไม่ได้ดู เพราะว่าเก็บมาไว้แบบทำ reaction กับทุกคนไงหลังเลิกงาน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ดูกันแล้วนะคะทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง Let's go โหทุกคนเอาดีๆตื่นเต้นนะเนี่ย แบบ teaser มันดีจริงๆอะ เฮ้ยมีซับ 12 ภาษานะ มีไทยด้วย ขอเปิดซับก่อน โอเค ไปเลยฮะ 1 2 3 โอ้ เลข7เต็มเลยอะ lucky number คือเลข777หรอ มาแล้วทุกคน
Back off a minute, I need to be alone just to breathe.
ขับรถ เหมือนกันอีกแล้ว ขับรถเก่งนะผู้ชายวง เรา
I try to hold it, somehow it doesn't do anything, it's hopeless. You come around and close my lips for you. You leave and I could finally let loose.
โอ้ คุณพ
I never really knew that we would end up this way.
ี่ โห ชอบเสียงพี่มาร์คเพลงนี้มากเลยว่ะ
Handle these things, but I'm trying my best, can't you tell?
โอ้ อย่า มองแบบนั้นค่ะ
One last breath in me. I know you wanna take it away. You got your hands around my throat, so I only breathe when I'm alone. There's none left in me. You really can't away.
โอ้
It's hard to inhale when you're too close, so I only breathe when I'm alone.
ดีมาก
Can't hold it back, I'm suffocating. You're controlling me and I can't escape, oh no.
เสียงพี่มาร์คแบบดีขึ้น เยอะมาก
I wish I would've known about your evil plans.
แสนเก่งอ่ะ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลยอ่ะ
Keep falling for these childish games, they're getting old to me. I don't wanna play, oh no. I never really needed you to hold my hand.
Usually don't know how to handle these things, but I'm trying my best, can't you tell?
อ๋อ นี่ ไงทุกค น โอ้
One last breath in me. I know you wanna take it away. You got your hands around my throat, so I only breathe when I'm alone. There's none left in me. You really care either way.
หนูเหลือพี่ พี่เหลือหนู ไง พี่เหลือหนู
Inhale when you're too close, so I only breathe when I'm alone. One
โอ้
last breath in me. I know you wanna take it away. You got your hands around my throat,
ชอบมาก ทุกคนเพลงดีมาก
so I only breathe when I'm alone. There's none left in me. You really care either way.
โอ้
It's hard to inhale when you're too close, so I only breathe when I'm alone.
ขนลุก ว่ะ โอ้พี่มาร้องเพลงดีขนาดนี้เลยอ่ะทุกคน แสนเก่งอ่ะ MV ดีมาก ไม่มีอีกแล้วกล่องสี่เหลี่ยม โอ้คุณพี่ โอ้ โอเค ก็คือตอนดูคือแบบท้องไส้ปั่นป่วนมากคือ กลัวตัวเอง <laughs> กลัวตัวเองร้องไห้อีกแล้วคือภูมิใจอ่ะทุกคน ตั้งแต่ออกจากค่ายมาทั้ง7คนคือ ปล่อยเพลงออกมาคือแบบคนละแนวชัดเจนมากสีแบบคนละสีแบบชัดเจนจริงๆอ่ะทุกคนใช่ปะ แล้วแบบทุกคนทำได้ดีอ่ะทุกคนทำได้ดีจริงๆอ่ะ แบบได้ทำในแบบที่ตัวเอง เป็นตัวของตัวเองแล้วมันแบบมันดีอย่างนี้อ่ะรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบเขาออกมาเขาได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำตอนที่อยู่รวมกันอ่ะทุกคนคือ โอ้ยจริงๆอ่ะคือภูมิใจจริงๆเว้ย แบบตอนเนี้ยออกเพลงมาโซโล่มาแบบครบทั้ง7คนแล้ว แล้ว มันดีทุกเพลงที่ทุกคนทำ ถึงแบบบางคนไม่มีอัลบั้มอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ปล่อยเพลงออกมาให้เราได้แบบ ได้ดูได้ชมอ่ะคือแบบ เขายังไม่ปล่อยให้เราแบบไม่ปล่อยทิ้งเราให้คิดถึงอ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ GOT7 อ่ะ แสนจะเท่ แล้วแบบเพลงเนี้ยพี่มาร์คคือแบบ โคตรดีอ่ะ production ก็ มันไม่ดูแบบ มันสลัดตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นไอดอลเนาะแบบไม่ได้เป็นศิลปินเกาหลีมันก็เลยดูแบบอินเตอร์อ่ะ ดูแบบอินเตอร์จริงอินเตอร์เลยอ่ะเพลงด้วย ชอบอ่ะ แล้วแบบที่สำคัญหล่อมากหล่อจริงๆเพลงดีมากทุกคน หลายคนคงจะแบบเอ้ยเข้ามาอีนี่อวยตลอดเลยอะดูของใครก็อวย เอ้าก็ผู้ชายฉันเนาะ ฉันก็อยาก <laughs> ฉันก็อวยละเนาะ ฉันก็ภูมิใจจริงๆอะเขาเก่งจริงอะฉันก็อวย ก็ตอนนี้ออกเพลงครบ 7 คนแล้ว ก็หวังว่า วันข้างหน้าจะมีอัลบั้มของ GOT7 มีเพลงของ GOT7 มาให้เราได้รับชมกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้น ก็หวังว่าผู้จัดคนไหนที่ใจดีแล้วแบบสามารถพาทั้ง 7 คนมาคอนเสิร์ตที่ไทยได้ก็ฝากด้วยนะคะ หนูรออยู่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมไปฟังเพลงของพี่มาร์คกันเยอะๆนะคะ เพลงดีมากจริงๆนะคะ ไม่ได้อวยจริงๆ ดี อ่ะ ไปฟังดู โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ reaction ในวันนี้เนาะ ก็ประทับใจมากนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ ชอบไหม ชอบเพลงนี้ไหม หรือว่า โอเคค่ะสำหรับ reaction ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรตรงไหนไม่ถูกใจใครไปตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมกันข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แล้วก็ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าทุกคนชอบเพลงนี้ไหม ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามมาบ่อยๆแล้วทุกคนคือตุ๊กตาเงียบหายไปนานมาก ก็ หวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันนะคะ ก็มาดูคลิปตุ๊กตากันเยอะๆเนาะก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย